สวัสดีครับ มาพบผมอีกครั้งใน No Name Cast Gaming นะครับ เราจะมา เล่นในตัวละครของซีรีส์ Touhou Sky Arena Kurenai ครับ ตัวแรกนะครับ คนนี้ครับ น้องสาวของเรเวเลียสกาเลตฟรังดอลสกาเลตเองครับ พลังเธอคือทำลายทุกสรรพสิ่ง โอเคครับ สถานที่ครับ ขอเป็นที่นี่แล้วกัน บนเรือ โอเคโอเคโอเค หาเพลง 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 โอเค ปรับ very hard very fire ปิด ออนแล้วกัน ดัมมาคุ ตัวแรกคือฟรังดอลนะครับ เฮ้ย ทำไมโหลดนาน
弾幕ごっこの始まりよ。
เยส ผมปรับจอต่ำสุดนะครับ คือ 640 คูณ 480 นะครับ เพื่อที่ผมจะสามารถอัดได้ง่ายขึ้นนะครับ โอ้ย เสียงดัง ผมขออภัยในความเก่า การ์ดจอผมด้วยครับ แต่ว่า ผมปรับให้มันแค่เพื่อลื่นเฉยๆนะครับ ขออภัยอย่างสูง นี่ครับ สายแรกของฟรังดอลจะเป็นเรื่องของนำวิถีเหมือนเดิมแล้วครับ ไอ้ยา <laughs> ผมเริ่มจะเป็นฟรังดอลไปอีกคนแล้วมั้งเนี่ย ที่เลวาทิน โอ้ไม่ไม่ไม่ โอ้ตายตายตายแล้ว โดนเข้าไป โดนไคลแม็กครับ นี่คือไคลแม็กของฟรังดอลนะครับ ไคลแม็กของฟรังดอลจะเป็น เหมือนปล่อยค้างคาวปีศาจออกไปโจมตีศัตรูครับ ผมความรู้สึก โอ้ โอ้ เออ ไม่ไม่ไม่ โอเค ในส่วนของท่า spell ของฟรังดอลนั้น ใน choice A นี้จะเป็น ถ้าเป็นชาร์จเต็มคือ เรวาทินว้าไป เรวาทิน ในส่วนของ X Spell ของอายะนั้น มีความรู้สึกว่าเป็นเหมือนกับชาร์จพลังไม่ก็ burst พลังเพิ่มความแรงขึ้นนะครับ โอ เค เออ โอ้ตายครับตายครับ โอเคตาย ยังเหลืออีกเข้าไปประชิดกว่านี้โอเคเลบาทีตตาย
あなたが continue できないのさ。
<laughs> นี่คือใช้ A นะครับ <laughs> ต่อไปนะครับจะเป็นการเล่นใช้ B นะครับ
一緒に遊びましょう。
สถานที่นะครับขอเป็นANK นะครับเรือ ANK นะครับเรือนิรันดร์ ลุย
見つけた。
โอ้เพลงโอ้เพลงเร้าใจมากโอเค อะ เป็นแบบนำวิถีเหมือนเดิมแต่เป็นแบบ direct นะครับ นี่โดน นี่ครับ เป็นแบบสาย direct ผสมนะครับแต่ว่าในเรื่องความแรงถือว่าสูงกว่าสาย Type A นะครับ แล้วแต่คนถนัดเลยครับใช้ได้มากใช้มีประโยชน์มากเลย โอ้โหผมรู้สึกว่าพื้นที่ ANK มันกว้างเหลือเกิน ไอ้ยะ ไม่โดนไม่โดน โดนเข้าไปไขแบ็ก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 ป้าเอ้ยไม่ทันโถ มาแล้วครับ นะครับลุยต่อไปครับ สู้ต่อไปฟรังโดสกาเลตผู้ทะเยอทะยาน ประธานโทษขอประทานโทษท่านอีคิวด้วยครับขอยืมมาใช้ด้วยแล้วกันนะครับ โอ้ยเฮลสตอป โห โอเค ตาย อ๋อ เหลือชิโน่ครับเหลือบากาตัวเดียวครับตอนนี้ ตาย ไอฟอล โอ้โห ตายตาย เฮ้ย ไม่โดน โดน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  โดน เฮ้ยทางตันทางตันทางตันโอ้โห <laughs> ผมชนะแล้ว
あなたが continue できないのさ。
<laughs> นะครับ
東方スカイアリ
โอเคนะครับ สรุปโดยรวมนะครับ ฟรังดอล สกาเลตนี้จะเป็นตัวละครนะครับที่จะมีรูปแบบการโจมตีที่ในแต่ละสองในสอง type นี้จะแตกต่างกันไป ใน Type A นั้นเรวาทีจะถือว่ามีความรุนแรงสูงสุดแต่ระยะจะสั้น แต่อันนี้คือจะเป็นรูปแบบเหมือน homing shot คือจะยิงออกไปแล้วพุ่งเข้าหาเป้าหมายโดยตรง ตัวละครนี้เหมาะสำหรับมือใหม่เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับ จบการ cast เกม Touhou Sky Arena Matsuri กับการเล่น ฟรังดอล สกาเลตนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นตัวละครอะไร ผมจะเล่นให้ดูนะครับ สวัสดีครับ